สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วนะครับ ในระยะเวลา1 ปีนะครับ เราก็กลับมาที่เดิม ขออนุญาตนะครับ PDPA ทุกคนนะครับผม แล้วก็กลับมาที่คนนี้ครับผ
สวัสดีค่ะ
ม
ตอนนี้เราอยู่ที่ปูเป็นซีฟู้ดค่ะ
ที่ไหนนะลูก
ปูเป็นซี
ปูเป็นซีฟู้ด
ค่ะ
หนูเคยมากี่ครั้ง ปีที่แล้วใช่ไหม ครบรอบ1 ปีเลย ปีที่แล้วเป็นไงบ้าง
รอคิวนานมาก
มาเข้าคิวอะไรเกือบชั่วโมง
เดี๋ยวลูกฉันจะนอนดึกนะคะ
อย่า
40 นาที
ปีที่แล้วมาเกือบชั่วโมง วันนี้เดินเข้ามาเลยใช่ไหมลูก เราถือว่ามาโชคดีของมันเราใช่ไหมลูก เรามาถึงที่ นี่เราก็เสิร์ฟด้วย โคล่าทะเลนะครับทุกคนครับผมมาจากทะเล
ข้าวฝุ่นมาจากทะเล
กลับมาจากทะเลนะครับผม
ทุกอย่างก็เป็นทะเลหมด
แล้วก็วันนี้เราก็จะมา รับประทานอาหารกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราอุตส่าห์ดันด้นมานะทุกคน 8 ชั่วโมงนะคุณพ่อขับรถมานะลุงนะเพื่อมาทานอาหารมื้อนี้โดยเฉพาะยังไม่พอนะ8 ชั่วโมงบวกไปอีกเมื่อกี้20 กว่านาที
ใช่
ขับมาจากที่พักมา13 กิโลแต่ใช้เวลานานมากรถติด อยู่ที่พัทยาเหนือ พัทยากลาง อะไรลูก โอ้คุณพ่อขออนุญาตไปถ่ายได้ไหมครับ <laughs> คุณพ่อเห็นแล้วก็ต้องไปแอบดู
ไม่ใช่หรอ
เ
อย่าไปถ่าย
ป็น lobster ขอไปดูก่อน ทุกคนครับมาที่นี่นะลูก มันจะมีเมนูอาหารเยอะมากหลากหลายมาก แล้วก็ลูกสาวก็ชอบมากนะครับ คุณพ่อขออนุญาตไปแวบไปดูนิดนึงหน่อยนึงนะครับ ทุกคนโอเคอยากไปดูไหมไม่เป็นไรได้อยู่ โอเคคุณพ่อขออนุญาตแวบในหน่อยนะครับ ขอถ่ายได้ไหมครับขอถ่ายได้นะโอ้ ตัวใหญ่มาก ต้องถามน้องแล้วว่า ที่เราเห็นตัวนี้มันเราชั่งเป็นกิโลใช่ไหม อย่างตัวนี้ไซส์เท่าไหร่เนี่ย ที่เห็นกับตาเนี่ย อย่างตัวนี้เอาฝีมือ
ถ้าใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งก็ประมาณ6,000
ตัวละ6,000นะครับ ขนลุกตัวนี้ประมาณเท่าไหร่น้ำหนัก ถ้าประเมินที่เราชั่งบ่อย
ตัวหนึ่งขีด
ๆโลขีด ตัวละ6,000
ไอ้ตัว 4,300
ครับ
ตัวใหญ่โลกว่า
โลกว่าโอ้ไซส์นี้ใช่ไหมครับ แล้วเราขายตัวเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
เขาชั่งกิโล
กิโลเท่าไหร่ครับ
4,000 กว่า
กิโล4,000 กว่าบาท สุดยอดเลย ตัวนี้เขาเรียกอะไรครับตัวนี้ ปูอลาสก้าทุกคน เคยได้ยินชื่อมาแต่ไม่เคยเห็นตัวจริง
ประมาณ11,000
ตัวนี้ตัวละ11,000 บาท อันนี้เขาชั่งกิโลเหมือนกันใช่ไหมครับ อ๋อกิโลเท่าไหร่ตัวนี้ ตัวละกิโลละ 5,600 โอ้โห สุดยอดครับ ทุกคนได้เห็นแล้วก็ตกใจนะครับนี่คือ กุ้งมังกรครับทุกคนตัวนี้ก็ประมาณตัวละ 7-8 พันได้เนาะโดยประมาณครับสุดยอดครับอ๋อนี่ครับมีตาชั่งด้วย แล้วก็เมื่อชั่งเสร็จแล้วก็เอานี่ครับนี่คือตาชั่งครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปเสิร์ฟครับสุดยอดครับทุกคนคือไม่ต้องบอกว่าสดขนาดไหนอะ <laughs> ยังยิ้มกันอยู่ โอ้ผมตกใจตัวนี้ น้องว่าเท่าไหร่นะเมื่อกี้ ราคา ตัวนี้กิโล โอ้ 15,000 16,000ประมาณนี้ทุกคน สุดยอดถูกใจมากนี่คือที่สุดของปูเป็นนะครับที่ทำไมผมต้องกลับมาอีกทุกครั้งนะครับทุกคน ครับแล้วทุกอย่างสดใหม่หมดเลยครับนี่ครับ นี่ปูอะไรครับ
ปูทะเลครับ
โอ้ตัวใหญ่มากขอชมหน่อยกับมือ สุดยอด โอ้โห แม่ครับ
จ้า
โบเก้บอกว่าโบเก้อยากกินปูอลาสก้าแม่ซื้อให้กินหน่อยได้ไหมครับตัวเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้ยให้แม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนนะ
กิโลละ 5,000 กว่าบาทเองแม
โอ้มันแพ่งมากเลยทุกคน
ตอนนั้นประมาณโล3 โล 1 ขีดเขาบอก 16,000เองแม่ตัวละ
ถูกมากอะพ่อ โอ้ my god เลยจ้า แพงมาก ถูกมากเราเคยไปพักที่พักลาบาลามาแล้ว
ฮะ
ต้องซื้อได้
มันไม่เกี่ยวแล้วลูกปูหนึ่งตัวกับที่พักหนึ่งคืนมันคนละอันกันเลยลูก โอเคครับเราสั่งแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะดีกว่าวันนั้นเลยใช่ไหม โอเคนะรอลุ้น
ดีกว่าที่ไม่มีเดี๋ยวลูกฉันจะนอนดึกนะคะ
กินละกินละกินละไม่มีใครรู้เรื่องกับเธอหรอก
มันก็ดีจริง
ทุกคนตอนนี้เมนูอาหารก็เริ่มทยอยเสิร์ฟมาแล้วครับก็ถือว่าสุดยอดนะ แล้วก็รวดเร็วมากครับดู พนักงานเนาะ แบบเยอะมากทุกคนครับที่ใส่ชุดเหลืองๆใช่หมดเลยครับพนักงานแล้วก็ลูกสาวก็ได้เวลาที่จะ ลอยคอนะครับอุ้ยรอคอยนะครับผมอันนี้คือหอยเชลล์นะลูกนะเชลล์อบชีสนะ
แม่ขอดูอันนั้นหน่อยได้ไหมหอยแครงอะค่ะพ่อหอยแครง
อะไรนะแม่ ตัวใหญ่มากแม่
แม่จะถ่ายรูป
โอเค เจ๊เป็นไงบ้าง เฉยๆใช่ไหม ทำไมหน้าตาไม่ฟินเลยคะ โอ้ฟินอยู่นะดูดวงตานะครับมันจะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ถ้ามาแล้วนะครับคุณพ่อก็จะวางกล้อง แล้วก็กินนะครับอีกเมนูหนึ่งครับรอคอยรอยคอนะครับผมมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแก ไหนขอชิมให้ทุกคนครับผมคุณพ่อขอชิมก็แล้วกันนะครับด้วยเมนูแรกนะครับก็คือ หมึกย่างครับหมึกย่างธรรมดานะไม่ต้องใส่ซอสใส่อะไรนะพ่ออยากได้หมึกย่างแล้วก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ด แค่ อร่อยมาก
อะไรนะเนยกระเทียมอ่ะพ่อ
โอเค ใจเย็นๆมันจะมีเมนูอีกอันหนึ่งมาอยู่ครับหนูจะสกัดดาวรุ่งเลยเด้ลูก พ่อขอชิมอีกอันหนึ่งนะทุกคนครับมันคือโคตรหอยแครงครับหอยแครงลวก นี่ฮะสดมากทุกคน นี่ฮะ สดมากใหญ่เบิ่มๆเลยครับ หอยแครงลวกก็เป็นคนสั่งเองเมนูนี้ครับ นี่ครับดูนะว่าจะสดแค่ไหนทุกคนปุ๊บนะหอยแครงลวกนะดูนะทุกคนนะก็จะจิ้มซีฟู้ดนิดนึงครับผมนิดเดียวนะ นี่ครับ นี่จิ้มนิดเดียวนะแล้วก็โชว์เพื่อนๆครับแล้วก็เจ๊ครับ ง่ำง่ำง่ำเลย สุดยอดสดใหม่ คืออะไร โกโก้อีกแล้วโอ้อะไรวะ มาแล้วโบเก้ครับ โอ้ขอบคุณครับ อยากกินพอดี ขอบคุณมากครับ จับไว้สิลูก
ไปเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปก่อนนะ
ทุกคนครับเมนูที่เรารอคอยมาแล้วครับนั่นก็คือค้อนครับ <laughs> เราโอเครอค้อนใช่ไหมเรา ไม่ใช่นะครับอันนี้คือที่ทุบนะครับแล้วก็มีปูม้าทุกคนครับเดี๋ยวโชว์ครับนี่ครับ หอมมาก แล้วก็ร้อนมากด้วยนะ ร้อนมาก ปูม้านะครับแล้วก็มีอะไรลูกหอยลายเหรอลูก หอยลายผัดโอ้ หอยตลับผัดโอ้ ทำไมรู้เมนูด้วยเนี่ย ก็งงมากเลยนะครับเราครบแล้วนะเก้เมนูเนาะ
เหลือยำไม้อ่อนยำมาแล้ว
ในยำก็มาแล้วครับลูกโอเคครับครบทุกอย่างเลยนะครับแล้วก็เชิญรับประทานนะครับวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะฟินกับวันนี้แหละทุกคน ตัวนี้คือโลหนึ่งนะทุกคนครับ990 บาทครับ นี่ครับ4ตัวโลครับตัวนี้สุดๆแล้ว เดี๋ยวรอชิมตรงนี้นะทุกคน โอเคตอนนี้คุณพ่อปล่อยให้โบเก้กิน ข้าวผัดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็อิ่มมากแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของพ่อหมดเลยนะ3ตัว ของโบเก้กิน โอเคใจเย็นๆลูก <laughs> โอเคแล้วทุกคนครับก็เราก็ขอ จบการรีวิวก่อนเดี๋ยวเราค่อยปิดท้ายก่อนเพราะว่าพ่อจะกินไม่ทันนะทุกคนครับ ครับทุกคนครับ1 ชั่วโมงผ่านไปครับเรียบร้อยแล้วครับเมนูอาหารที่ร้านอาหารทะเลสดๆครับทุกคนครับปูเป็นซีฟู้ดครับอยู่แถวแถว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแถวหาดจอมเทียนนะทุกคน ก็อิ่มหนำสำราญเดี๋ยวเราสอบถามลูกสาวกันว่าเป็นยังไงบ้างนะตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราเคยมานั่งตรงนี้นะทุกคน นั่งแล้วก็พักก็นี้ก็คือจุดรับคิวเนาะอันเดิมใช่ไหมลูกเป็นไงบ้างวันนี้บรรยากาศครับที่ร้านอาหารปูเป็นซีฟู้ดเล่าให้ฟังหน่อยจะประทับใจเมนูอะไรบ้าง
ค่ะ สนุกค่ะ
สนุกเขาเลยว่าอร่อยลูกสนุกตรงไหนหนูไปเที่ยวอะไรลูกเป็นไงลูก หนูเห็นไหมข้างบนเขากำลังทำร้านอาหารด้วยนะลูกนะเนี่ยข้างบนนะเขาบอกว่าบรรยากาศดีมากเก
แล้วก็อร่อย
เอ้า ปิดคลิปหน่อยสิเป็นไงบ้างเมนูอาหารวันนี้คุ้มค่าไหม
คุ้มค่าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
หมดไปเท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่
ให้เรียงลำดับห้าสามอันดับที่ชอบ
ส่อง
มาแล้ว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 ครับผม
ที่สุด มีอะไรบ้างคะ
เอาแบบ
3 2 1ก็จบเลยมันอันดับ5 เลย
จำไม่ได้มันคืออะไรนะ
เอาชอบอันไหนกันที่สุดในนี้
ไม่ใช่
ปูม้านึ่งแน่นอนเลยครับสะ
ไม่ใช่ปูม้านึ่งอันที่สองแล้วก็หอยหอยอันนั้นอ่ะอันที่หนึ่งเลย
หอยลายหอยเชลล์
หอยตลับ
หอยตลับเขาบอกว่ากินอะไรจะบำรุงอันนั้นนะลูก <laughs> โอเคบ๊ายบายครับผมปูเป็นซีฟู้ดครับ ครับไปแต่สวัสดีครับ